ว่าโอ้โอ้เออ นั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน ว่าโอ้โอ้โอ้
อันนี้เขาฉลองขายผลหมากรากไม้ได้อ่ะ
ฉันนั่งรอเธอ
เสียเสีย
อยู่ตรงนี้นานแสนนาน
สองคนพอ ถ่ายแค่นี้ ถ่ายสองคนพอละ เนาะพี่หนุ่มนะ ไม่ต้องคนพอละ อันนี้เชฟนะครับ เชฟ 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 ป๋าเขาขายผลหมากรากไม้ได้นะ ก็เลยฉลอง อะไรประมาณนี้ ฮะ อ๋อ น้องมันมาช้า เขามาช้า
ตามระเบียบเสร็จเขาจนได้ ญาติผู้ใหญ่คือสิหน้าบ้านปานกระโดง ก็ฮักสิตายแต่สุดท้ายยังหลุดโค้งมันอยู่บ่ได้ อยากอายเขา โอ้ น้ำตาตกลงโจกจากโมกมันจังสิพอ พอสิฆ่าคนจังมึง ให้ตายไปจากใจ เครียดให้คักคักเบิดเหล้าจักว่าจักไห้ก็ยังบ่ตาย ยังบ่ตายไปจากใจ จาก คิดฮอดเฮ็ดได้แต่กอดเสาเทียน แนมไปหาขาวขาว เมาก็เมาพอตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่า กูคิดฮอดเขา โอ้ย มันเจ็บ